ขอบคุณ Online Station และ True Sport Network รับชมพรีเมียร์ลีกแบบสดๆ ทุกคู่ทุกสนามตลอดฤดูกาลได้ที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดง ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจาะลึกเพียงประเด็นเดียว ทุกวันวันละไม่เกิน ห้า นาที ขยี้ตีและขยาย ให้ทุกท่านได้เข้าใจเรื่องราวนั้นอย่างละเอียดกระชับและได้ใจความ ก่อนเริ่มกันอย่าลืมกดปุ่ม sub และปุ่มกระดิ่งด้านข้าง ขอบคุณครับ วัน deadline อุปโลกของบรูเซียดอร์ทมุนด์คือวันจันทร์ที่ สิบ สิงหาคมผ่านไปแล้วนะครับ ซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น สอง ระลอกใหญ่ที่ไม่ได้เข้าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากนักนะฮะ ในช่วงเช้าตามเวลาที่ยุโรปครับเจดอนซานโชเดินทางไปทัวร์ที่สวิตเซอร์แลนด์กับดอร์ทมุนด์ตามปกติ ซึ่งเวลานั้นบรรดานักข่าวระดับสูงอย่างไซมอนสโตน tier หนึ่ง ฟาบริโซ Romano tier หนึ่ง และแยนออเก้ฟอร์ชอฟ tier สองครับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นปกติที่ในเมื่อดีลยังไม่บรรลุนะครับนักเตะก็ต้องเดินทางไปทัวร์กับต้นสังกัดปัจจุบัน และ deadline ของจริงในตลาดซื้อขายยุโรปคือวันที่ ห้า ตุลาคมครับการย้ายทีมสามารถเกิดขึ้นได้อยู่ดีหลังจากทัวร์และ Romano ก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่า deadline อุปโลกที่ดอร์ทมุนด์ตั้งเอาไว้วันที่ สิบ สิงหาคมนั้นไม่มีจริงครับแต่คลื่นระลอกหนักอยู่ที่ช่วงหัวค่ำครับเมื่อมิเชลซอฟผู้อำนวยการกีฬาของดอร์ทมุนด์ออกมาแถลงว่าซานโชได้ปรับปรุงสัญญาและขยายสัญญากับทีมเสือเหลืองไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่ยังไม่มีการเปิดเผยเรื่องนี้และตัวนักเตะจะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าไม่มีการขายออกทุกอย่างชัดเจนและเป็นการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของฝั่งดอร์ทมุนด์นะฮะอย่างไรก็ตาม Romano และสโตนรวมถึงฟยอทอฟและอีกหนึ่งผู้สื่อข่าว tier หนึ่งอย่างไซมอนพีชจาก Press Association ก็เชื่อว่าดีลนี้ยังไม่จบแต่อย่างใดนะครับโดยพีชกล่าวว่ายูไนเต็ดจะยังคงหาทางเซ็นเจดอนซานโชมาให้ได้และแฟนๆเตรียมรับชมมหากาพย์รอบยาวได้เลยครับทีนี้สิ่งที่ Romano ระบุล่าสุดคืออันที่จริงแล้วแม้ผู้บริหารฝั่งดอร์ทมุนด์จะพูดเหมือนกับว่าพวกเขาจะปิดการเจรจาแล้วแต่ยูไนเต็ดยังสามารถปิดดีลซานโชได้ถ้าพวกเขายื่นเงินไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรตามที่ดอร์ทมุนด์ต้องการครับ มีความไม่แน่ชัดกับจำนวนตัวเงินที่ยูไนเต็ดยื่นไปทีแรกและดอร์ทมุนด์ยังไม่ตอบรับนะครับกับจำนวนตัวเลขที่ดอร์ทมุนด์ต้องการโดยในช่วงบ่ายตามเวลาที่ยุโรปครับ Romano ได้ไปกดไลค์การรายงานของเดอะการ์เดียนสื่อ tier สามที่ระบุว่ายูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอเป็นเงิน หนึ่งร้อย ล้านยูโรและแบ่งจ่าย สาม งวด และอีก ยี่สิบ ล้านยูโรเป็น add-on หรือเงินที่อาจจ่ายในอนาคตตามเงื่อนไขนะครับซึ่งเงินจำนวนนี้การออกแบบดีลแบบนี้ไม่ผ่านการพิจารณาของดอร์ทมุนด์นะฮะซึ่งในเวลาต่อมา Romano ได้กด unlike ข้อความนี้ออกไปนะครับและเขาก็ไปรายงานข่าวต่อ ซี บี เอส Sport โดยแจ้งว่าตัวเลขที่ดอร์ทมุนด์ต้องการคือเงินต้น หนึ่งร้อย ล้านยูโรกับ add-on อีก ยี่สิบ ล้านยูโรงงเหมือนกันนะครับลองไปฟังเสียงของ Romano กันดูครับ
Hello guys, we are speaking today about Jadon Sancho again because Manchester United main target on transfer market is still Jadon Sancho. They feel frustrated today after Borussia Dortmund have been very clear with the director today speaking, Michael Zorc. He said they want to keep the player for one year more, one season more, and today the director also told the player will not Leave the club. But Manchester United are not going to give up. They know that Borussia Dortmund want money, want one hundred million euro, more twenty million euro as add-ons. So at the moment, this is the problem. The final fee between Manchester United and Borussia Dortmund, personal terms between Jadon Sancho and Manchester United are agreed. So the club will try again to sign the player not, not next weeks. It's clear because today Borussia Dortmund said we don't want to sell the player, but Manchester United are not going to give up. Jadon Sancho is the main, the priority player for next.
ท้ายที่สุดผมคิดว่ายังมีความสับสนเกิดขึ้นกับการเจาะตัวเลขที่ไม่ลงตัวนี้นะครับ ซึ่ง Romano ก็ดูจะไม่มั่นใจกับข้อมูลที่เขาได้มามากนัก แต่จากการให้ข่าวกับ ซี บี เอส สิ่งที่เขามั่นใจมากคือยูไนเต็ดจะไม่ยอมแพ้ในดีลนี้ และจะยื่นข้อเสนอเข้าไปใหม่ครับ เพราะพวกเขามองซานโชเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ฉะนั้นเมื่ออ้างข้อมูลจากสโตร์และพีชรวมถึง Romano สามนักข่าว tier หนึ่งครับดีลนี้ยังไม่จบนะครับนอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวจากแดเนียล แฮร์ริสสื่อ tier สามจากเดอะการ์เดียนซึ่งความน่าเชื่อถือระดับกลางๆนะฮะที่รายงานว่าซานโชอาจจะขอขึ้นบัญชีย้ายทีม ซึ่งถ้าเขาทำครับอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ยูไนเต็ดได้เปรียบมากขึ้นในดีลนี้ แต่เราก็ยืนยันไม่ได้นะครับว่ามันเป็นความจริงเพราะว่าแฮร์ริสก็ไม่ใช่สื่อ tier หนึ่งนะครับและมันก็ขัดแย้งกับสิ่งที่ Romano เคยรายงานไปว่าซานโชจะไม่กระด้างกระเดื่องกับดอร์ทมุนด์เพราะเขาให้เกียรติดอร์ทมุนด์เป็นอย่างมาก ขณะที่ฟิออทอฟครับนักข่าวชาวนอร์วีเจียนที่ทำข่าวสายเยอรมันที่เกาะติดดีลนี้พร้อมกับ Romano ก็ยอมรับว่าถ้านักเตะต้องการย้ายทีมเขาคงจะต้องขอขึ้นบัญชีย้ายทีมจริงๆครับส่วนดีลอื่นยูไนเต็ดยังคงเล็งอยู่นะครับเดี๋ยวจะแซวผมกันว่ารายงานแต่ข่าวซานโชนะครับเดี๋ยวจะเบื่อกันก่อน แต่ว่านักเตะคนอื่นเนี่ยรายงานข่าวกระแสข่าวก็มาจากสื่อระดับที่ไม่สูงเลยครับเบอร์มิงแฮมเมลครับซึ่งไม่ได้อยู่ในสารระบบ tier เชื่อว่ายูไนเต็ดยังต้องการตัวแจ็คเกรลิชนะฮะขณะที่ทริปเปิลฟุตบอลคาดว่าปีศาจแดงเองยังคงสนใจดอนนี่ฟันเดอร์บีคเช่นกัน แต่ถ้าคุณจะเอาสื่อที่น่าเชื่อถือได้ก็ต้องยอมรับว่านักข่าวระดับสูงไปเล่นดีลซานโชกันหมดครับนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานี้ฉะนั้นสรุปคือดีลซานโชยังไม่ล่มนะครับและยูไนเต็ดจะหาวิถีทางเพื่อคว้าตัวซานโชมาให้ได้ เข้าใจแหละครับว่าเราเบื่อมหากาพย์นะครับแต่ว่า story อันยาวนานนี้จบลงอย่างไรก็ต้องมารอลุ้นกัน แต่นักข่าวระดับสูงเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อมันยังไม่จบและ Romano ทิ้งท้ายว่าเราจะไม่ยอมแพ้ เพราะเขาคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งของเราในเมื่อ Romano เปิดหน้าออกรบเต็มที่แบบนี้ เราจะยอมได้ยังไงใช่ไหมล่ะครับแฟนผีห้ามพลาด เสื้อคอลเลกชันแรกของร้าน Red Store by ดูบอลกับแนทวางจำหน่ายแล้ว ไปเยี่ยมชมได้ที่เพจ Red Store by ดูบอลกับแนทหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ